sop คืออะไร sop ย่อมาจากนะครับ Standard Operating Procedure นะครับ หลักก็คือ วิธีการหรือขั้นตอนการทำเมนูอาหารทีละขั้นตอนอย่างละเอียดว่าต้องทำอย่างไรทำเช่นไร หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงตามลำดับหรือโดยสรุป sop ก็คือคู่มือการทำอาหาร การทำสูตรอาหารแบบมาตรฐานในแต่ละเมนูนะครับ อันนี้เราก็มาดูนะครับ ลักษณะหน้าตาของการทำ sop นะครับ ลักษณะการทำเนี่ยทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่มีข้อจำกัดนะครับ บางร้านทำแบบหนึ่ง บางโรงแรมทำแบบหนึ่ง บางบริษัททำอีกแบบหนึ่ง สามารถปรับเปลี่ยนไปได้ตามความเหมาะสมของบริบทแต่ละบริษัทแต่ละร้านนะครับ แล้วก็ความพร้อมในการทำนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะมีสัก สี่ ส่วนนี้นะครับหนึ่งนะครับก็จะเป็นตารางสูตรอาหารแบบมาตรฐานนะครับ จะเป็นแบบโชว์ราคาหรือไม่โชว์ราคาก็ได้นะครับสองนะครับก็ควรจะมีเขาเรียกตารางขนาดแล้วก็คุณภาพของวัตถุดิบนะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันในสไลด์ต่อๆไปนะครับสามนะครับก็ควรจะมีตารางการทำขั้นตอนการทำ อาหารนะครับ เช่น ดังในรูปเนี่ยมันก็จะดูออกว่าเออทำเมนูเมนูนึงเนี่ยจากต้นจนถึงเสิร์ฟได้เนี่ยมันควรจะเป็นขั้นตอนแบบไหนบ้างนะครับสี่นะครับอันนี้อาจจะเป็นส่วนเสริม ตัวนี้มันจะเป็นตัวเมนู สูตรอาหารตัวสูตรซอสผัดอเนกประสงค์นะครับ เพราะว่าในการทำอาหารยุคใหม่เนี่ยความเร็วแล้วก็ความคงที่เนี่ยมันเป็นมาตรฐานเป็นสิ่งดีนะครับ ถ้าเราสามารถทำให้รสชาติอาหารทุกจานมันเหมือนกันหมด ได้เนี่ยมันจะเป็นการดี ในส่วนหัวข้อที่สี่เนี่ยผมก็เลย create เป็นซอสอเนกประสงค์นะครับ สามารถจะสมมุติว่าตักสองช้อนผัดกับผัดซีอิ๊วจานนี้แล้วเนี่ยรสชาติออกมาอร่อยเลยเป็นต้นนะครับ สี่ส่วนนี้เราเรียกว่า sop นะครับ เดี๋ยวเรามาย่อยดูทีละจุดกันนะครับ